เดี๋ยวพามาเบิ่งเซียนเบ็ดมื้อนี้
อย่าทายไหลถ้าเทียมันบ่ได้มันสิอยากอายเขา
เฮ้ยได้แล้วเนาะ
มือสั่นครับบ่ทันได้แกะ
เบิ่งครับว่าปลาหยัง บ่ทันได้ใส่แล้วเอ้อมันกินแล้วทางพี่ ถือแล้วถือแล้ว
เดียวกันนะมึง พ่อเฮ็ดมึง หลายปานนี้ตัวมันขึ้น
ขาดเบิด
ที่เสียบ มันกินมันอะไรใส่หัน
ใส่แล้วให้นะห้องน้ำไหลไปนี่
เห็นว่ามันกินอันขนมเลย
ปลาหยังกัน
อันนี้น้อย
ปลานิ่มหน่อยปลานันปลานี่ปลาขาวไป พ่อที่มันไอ
เบิ่งเบิ่งสั่งมาเบิ่งบักเป่าล้อมาเบิ่งบักเป่าล้อ
เสียบ ธรรมดาเขาตอกแก่ชาวบ้าน เดียวกันนั่นมึง พ่อเฮ็ดมึง หลายปานนี้ตัวมันขึ้น
เดี๋ยวนะ
ขาดเบิด
เสียบที่เสียบเสียบ
ใส่ตัวเลยดินี่
เฮ้ยมันสิกินหมดนั่นติ
ปล่อยออกไปเลยบ่ต้องนั่น บ่ต้องไปกวนหยังปล่อยลงไปเลยมันไปถึงต่ำๆ
ทางน้ำไหลมันมาหม่องทางน้ำไหลนะ
เสียบลงต่ำ นี่ไม่กินมันเหรอมาใส่หัน
ใส่ร้านไทยนะห้องน้ำไหลไปนี่
ใส่อ้อมไม่หันมาก็ใส่ไปหันเอาไปใส่ไหม ให้เป้เสียบเสียบลูก
เอาถือเอาเบ็ดน้ำ
เสียบนี้ ทั้งที่ก็ใส่ไปหันจังน้อยมองมันหกไหลอย่าไปหัน ว่างเบ็ดไปมันก็เสียบ
ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ
มันยาวก็ตัดออก
ครับเซียนเบ็ดครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งเซียนเบ็ดมื้อนี้
นี่อยู่กันเบาๆไปมันสิบ่คือเสี้ยน
อย่าทายไหลถ้าเทียมันบ่ได้มันสิอยากอายเขา
เฮ้ยได้แล้วเนาะ มื้อนี้เบิ่งเซียนเบ็ดครับมื้อนี้ใส่เหี้ยขี้กระเดียน ขุดมาเรียบร้อย
มือสั่นครับบ่ทันได้แกะ
ใส่เหี้ยขี้กระเดียน มื้อนี้เอาลองเหี้ยขี้กระเดียนไปก่อนเดี๋ยวมื้อหลังขันเหี้ยขี้กระเดียนบ่ได้ผล สิพามาใส่เหี้ยหวก
กินเลย
นะครับกินแล้ว ปักนี่ครับคาง หน้าดำนี่นะครับขันสมมติว่าขันเป็นเขาพายมันบ่ค่อย ปลาบ่ค่อยกินเพราะว่าปลามันบ่แลนปลามันแลนบ่ได้เขามันที ขันปลาขาวดำนี่ มีกบมีปลา สมัยโบราณเฮาพาเห็ดขาวดำ เอานี่ รอดูชมผลงานครับเบ็ด20หลัง แดดลมลมตก หาอยู่หากิน
ระวังงูเหลี่ยมเด้อเป่ามึง กูตัดตายอยู่หั่นละตัวหนึง หวังมึงเหยียบละ
นี่ครับเซียนเป้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้บ่รอแต่หากินหมัน หมองเขาเรียกใส่นี่เขาต้องเรียกใส่หมอง สีปลาเที่ยว หมองคลองหมองน้ำไหล หมองลีหมองนาดีหมองนาสาไปจังซั่นนะครับหมองอันใส่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้เขาใส่ไว้20หลังเขาสิลองเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ใส่ไว้เดี๋ยวค่ำๆจักหน่อย ตะเวนตกดินนี่สิพามายาม ได้พอได้ป่นกินแลงบ่มื้อนี้ ใส่หมองน้ำไหลหมองนี่ละหมองหนาท่อ ใส่หมองหนาท่อหมองน้ำไหล การปักนี่เขาต้องปัก ทั้งหัวมันนี่ครับหัวขี้ไก่เดียนนี่คันเขาปักหางมันนี่ มันสิขาด ตัดแล้วก็เอาประมาณจักเครื่องตัวเพราะว่าขี้ไก่เดียนเขาบ่ตัวใหญ่มันเป็นขี้ไก่เดียนบ้านมันเป็นขี้ไก่เดียนทงขุดเอาอยู่ตีนบ้านนี่ครับ ใต้ห่มไม้หมองมันชื้นๆขี้ไก่เดียน ปลาบ่อนยามมื้อคืนนี่ได้ยินเสียงปลาบ่อนจุบจับจุบจับ อย่างหน่อยมันต้องได้ปลาเข็งล่ะ
ว่าใส่เป็นตัวเลยดีกว่าว่ะกันใส่อันนั้น
มึงได้เปลี่ยนดู
มันตัวน้อย มันตัวน้อยแล้วมันอันนี้ มันตัวน้อยแล้วมันเป็นเศษ
ใส่เป็นตัวเนี่ยมันใส่ ปัก ปลากับส่วนมากก็สิปลาดุกกับปลาคอไปจั่งซั้นนะครับ เฒ่าพอเรามาใส่เราได้2ตัว ปลาดุก2ตัวพอได้ป่นกินแลงนี่ล่ะ บักแตงไทยครับ
นี่หน่อยหนึ่งข้างหลัง
แตงไทยไม่ใช่แตงลาวปลูกไว้น้ำหัวให้ปลายนะปลูกไว้น้ำ
นี่หน่อย
กุแท้ ไม่ไงเรามาปลูกไว้ตั้งแต่ดำหน้าหมดแล้วครับตะไถหน้าดำหน้า อันนี้2หน่วยหน่วยนี้บ้านสุก มันก็ดีมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เก็บไปหมดแล้ว นี่ก็หน่วยอันนี้ก็หน่วยหนึ่งครับแต่ว่ามันบ้านสุกหน่วยน้อยอยู่ โอ้พี่ โอ้พี่น้องพี่ สุกมาแล้ว เอาเปล่าถือไว้ สุกแล้วสุกแล้วเก็บครับพี่น้องเดี๋ยวนกนกามากิน นี่แตงไทยปลอดสารไม่ฉีดยา ของมีไหมเราปลูกไว้ เก็บไปกินครับฝากพี่ฝากน้อง ก็ต้องใส่ปุ๋ย มันก็สิหน่วยเท่านี้แหละครับพัน แล้วก็เอาหมู แก่ๆไว้หน่วยใดมันงามๆหน่วยใดมันงามๆเอาไปไว้เอาไว้ขวดในมันตากแห้งไว้ปีหน้าก็มาปลูกไหม บ่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ เอ้า นี่ หม่องนี้หม่องมันขาด เนี่ยหม่องนี้หม่องคูมันขาด แต่ว่า หน้านี่มันสิขาดยากแน่จักหน่อยดอกครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวดิน ปั้นขึ้นนี่ ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งว่าปลาหยังนี่ท่านบ่นี่ เบิ่งครับว่าปลาหยัง บ่ทันได้ใส่แล้วเอ้อมันกินแล้วทางพี่ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ เบิ่งว่าปลาหยังกินนี่มันดึงเหรอ นี่ โอ้ยตัวบักใหญ่ ปลาเข็งครับ ไม้แรก ปลาใหญ่มันสิได้กินทันปลาน้อยบ่เนี่ยปลาเข็ง นี่ครับไม้แรก ปลาเข็งนาครับ ถือว่าตัวน่ะ ดึงแล้วน่ะเห็นบ่น่ะ นี่แหละครับจักหน่อยสิพามายามบรรยากาศการใส่เบ็ดอยู่ทงอยู่ทา เดี๋ยวจักหน่อยเฮาไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำซะก่อนเอากองข้าวกองน้ำมา มันสิได้ป่นบ่มื้อนี้ว่าได้กี้ว่าได้หยังบ่ เดี๋ยวจักหน่อยสิพามายามครับ เนี่ยกินอีกแล้วบ่นี่ ปลาเข็งหน่อยเอาใส่เปลี่ยนเหยื่อไหมเปลี่ยนนี่บ่หรอ เอา แจกหน่อยครับ เอาแจกจักหน่อยครับเชฟเป้ แจกจักหน่อยเซียนเป้มันยังหมานพะนะเพิ่นว่า อาหารหมาน
ถือแบบไทยอิน
ว่า
สิออกซื้อนี่เหรอลูก
สารคามน้ำบ่ต้องครับ
สิออกซื้อนี่เหรอ
เอาครับบัดนี้สิพาไปยามเบ็ดใส่ไว้วางหัววางแลง
โอ้ยไตออกไปหรอ
ลืมกุเหยื่อไว้
มันตัวนี้
มื้อนี้เซียนเป้ พาไป ยามเบิ่ง นี่เซียนเป้สิพาไปยามเบ็ดครับ ยังไงครับหลังแรก โอ้ยบินครับ หลังแรกบิน สงสัย อันนั้นมากินก่อน
นี่ปลาหน่อย ซุปปลาหน่อยนี่มันกิน
หลังแรกบินสงสัย ปลาหน่อยมากินก่อน หลังแรกเปลี่ยนเฮียครับ ใส่เป็นตัวไปเลยมันจัง ปลาเข็งหน่อยมันยังมากินก่อน
โอ้ยหมุมมันเอาไฟเห็นนะ
หลังแรก พลาดครับหลังแรกบิน หลังสองโอ้เขาไปในดกปลาเหรอ
เบิด
เหี้ยเหมือด บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดเสียงเขียดจะหน้าห้องก็แป๊บเอาแป๊บครับ เปลี่ยนเฮียเฮียบ่ถือ
อนุบัติตีรถเป้าครับ
สงสัยเฮียเหมือนครับอันนี้ น้ำประมาณหัวเข่าหนึ่ง เนี่ยก็ขี้เดียนขุดมาบางเลี้ยงครับ
โอ้ยมันบ่กิน
อันนี้แหละปลาเค็งมากินก่อน
นี่แต่ปลาเค็งไงมันนอน
เต๋
นี่
ปลาเค็งมันจอบกินอาหารมัน
ยังบ่นอน ของด้วยกัน
เบ็ด
บ่ได้ใช้จังซี่มาหลายปีแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันบ่มีจักปี
มื้อนี้ ทุกปีก็บ่ค่อยได้ใส่น้ำมันมาช้าปลามันบ่ค่อยมี แต่ปีนี้น้ำมันมาตลอดครับมันก็บ่ได้ถือว่า ฝนดีแต่ว่ามัน ฝนมาเรื่อยๆหน้านี่มันน้ำมัน เอิ้นหน้าน้ำมันลวง หน้าน้ำมันลวงมันตกซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็โหง ก็เลยมาลองใส่เบิ่งมัน
เด็ด
เป็นจั่งใดปีนี้ นี่ครับ เทคนิคการ บริหารจัดการน้ำครับ อันนี้ท่อน้ำ พอน้ำมันล้นมามันก็สิ ผ่านท่อนี้ พอน้ำล้นมันก็สิไหลออกมา มาท่อนี้เบ่งไปให้ต่อไป คันตกมาแห้งมาได้ก็บ่มีท่วมครับเพราะว่า บ่มีขาดเพราะว่าเขาเฮ็ดท่อน้ำล้นไว้ ท่อน้ำล้นคันสมมุติว่าน้ำมันน้อยน้ำมันบ่ถึงพอมันก็บ่ล้นมันก็สิพอดี เทคนิคน้ำนี่ก็ปล่อยลงไปต่อให้ต่อไปให้นี่ก็ปล่อยไปลงให้ต่อไปถ้ามันเต็มก็ออกไปหน้าผู้อื่นหมดแล้วครับ นี่แจ็คพอตดีกว่าครับ เห็นไหมมันจะถัดมาล้น เดี๋ยวไปใส่ปก นะครับปู หน้าเฮานี่ เขาเอาไปเลี้ยงอะไรครับช่วงอันนี้ปูเถือกเอาไปเลี้ยงหาปูแม่มาใส่พอเขาใส่แล้วเขาก็เอาไป ปูเถือกอยากหาตัวปูแม่หาตัวเอาไปเลี้ยง มันช่วงไม่ได้หลายนี่ เอาไปเลี้ยงเพราะมันกับออกแม่แพร่ลูกไปอันนี้มันมาน้ำน้ำหยังแต่ว่าอันตรายคือมันกินเขาครับมันกินต้นเขานี่มันมากินต้นเขา ชาวไร่ชาวนาก็เลยเอายาอย่างมาขามัน ซูมือนี่มันก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะครับโดนๆพอเที่ยนึง ตะกี้คันว่าปูนี่บ่อึดบ่อยากมาขุดมาหยังอันนี้ ปูเถิกครับปูเถิก เดี๋ยวสิปล่อยมันลงสาเอาไว้เขานี่มันกินเขา
เนี่ย
เดี๋ยวไปพาเบิ่งดีครับน้ำไหลไป มื้อนั้นมาเบิ่งน้ำว่าไหลโอ้ไหลอยู่ ลีหรือ สิเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นตรงครับตรงใส่ไว้ กัน ปลาออก มีแต่ปลาหน่อยปลาซิวหน่อย มันเฮามายามลี ยามหยังนี่ปลาเงี้ยมันเข้าเปลี่ยนแล้วมาเอาลีขึ้นเบิ่งกันนะ
มันบ่มีหยังดอก มีแต่บักหอย
มีหยัง
มีแต่บักหอย หอยไง บ่มีดอกน้ำไหลไฟ
น้ำไหลควายปลาบ่ทันมีครับมีแต่ปลาหอยกับปลาน้อย กันช่วง ลมพัดวีวีลมหนาวสีมาจักหน่อยนี่ ปลามันยังสีลงลี เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปลาลงลี เนี่ยนี่ย่างออกมา โอ้เสียงปลาบ่อนก็มีแต่ว่าบ่ถือครับ พุ่น โอ้ครับแจ็คพอตครับแจ็คพอตครับ หลังนี่ ปลาหยังครับรุ่นครับ
เข็งไงเข็งไง
โอ้ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง โชว์ให้กล้องผู้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ยกขึ้นแหม
มันบ่เห็นเนาะ
เข็งใหญ่ครับเดี๋ยวไปหาแนวใส่ก่อน
มันเป็นปลาเข็งหน้าดินี่
โอ้ปลาเข็งใหญ่ครับ นี่ปลาเข็งซี่พี่ ใหญ่อยู่แต่ว่ามันนั่นมันบ่สมบูรณ์ปานใด
บ่จอย จอย
มันบ่อ้วน
แข็งเลยวะ
มันคือผ่านมาทางนี้ มันปลาดึกมาทางนี้วะ
มันจังสี่บ่ค่อยกิน กินมากสิ
โอ้พันกว่าอีกแล้ว ยังมีปลาตอดมันอยู่นี่ โอ้ ปลาดุกครับหลังนี่ โอ้มาแล้วพี่น้อง โชว์กล้องนะครับ
กินรอบเด็กตัวนี่
โอ้แสดงว่ามันกินรอบเด้อครับนั่นนี่หลังปลาดุก ปลาดุกนี่ครับปลาดุกหน้าของแท้ตัวเหลืองๆนี่
ตอดปวดครับ
แต่ว่าระวังจักหน่อยครับปลาดุก มื้อนี้เฮาใส่แค่20หลังครับ ได้ป่นแล้วครับพี่น้องมื้อเช้า ได้ป่นให้พ่อใหญ่ครับลวกผักตำเจียว
ว้ายเกือบขาด
ปลาแดกบอง
เหลืออยู่หนวด
แต่มันโดดออกเด้ ดีดีเด้
ปลาดุกครับนี่ กำลังพอดีเนี่ยครับ ตัวกำลังพอดี มื้อนี้ได้2ตัว เดี๋ยวอีกจุด3-4หลังเราสิพาพยายามอีก3-4หลัง เดี๋ยวปลาเข็งตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง เขาก็อีกแล้ว
มันโหดเลย
ยังบ่
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยที่จำไม่ได้เลย
ตรงนี้
เยอะยัง
เนี่ยหมด
มาถึงยัง นี่อีกหลังบ่วะ ข้างบน เอาถือไป เราถือไปเป็นมันเหลืออีกหลังหนึ่งมู
ไปเข้ากัน
จำบ่ผิดว่ามันเอามา
ครับสำหรับมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมา ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้ก็มานอนนาคือเก่าครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สินอนนี่แหละครับ จากมื้อนี้เฮาได้ไปใส่เบ็ดนะครับได้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาเข็งตัวหนึ่งแต่ว่าปลาเข็งน้อยนี่หลายเดี๋ยวมื้อหลังสิพาเปลี่ยนเหยื่อใหม่เบิ่งครับสิเอาหวกมาใส่ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าจังใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนนี่มันปลาเข็งน้อยมันไปกินก่อนเหยื่อมันก็เลยหมดก่อนปลาใหญ่เลยบ่ได้กินเดี๋ยวมื้อหลังสิพาเอาเหยื่อหวกมาใส่ครับมันสิเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้เฮาได้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่ง ส่ำนี้ก็พอป่นกินง่ายแล้วครับกินเช้ามื้ออื่นเช้าสิป่นพ่อใหญ่ไปป่นใส่ลวกผักสำหรับมื้อนี้ก็สิพานอนนาคือเก่าครับหม้องเก่าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปไสฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนี่เด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปกินหยังสิพาไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวฝากติดตามเพจครูปอบนะครับสิ่งของนักเดินทาง พรุ่งนี้เจอกันไหมครับสวัสดีครับ